กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพรานคนหนึ่งที่อาศัยอยู่แถบชายป่า เขามีอาชีพเป็นนายพรานได้ไม่นาน เพราะเนื่องจากว่าในตอนแรก เขานั้นไม่มีอาชีพ และเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรด้วย เขาจึงได้พยายามศึกษาวิชาชีพจากพรานสัง ผู้เป็นตาแทน แต่เขาเรียนรู้วิชาชีพจากพรานสังได้ไม่นาน พรานสังก็ได้สิ้นชีพลง พรานสนจึงได้ทำการฝึกปรือวิชาชีพนายพรานด้วยตนเองเสมอมา เก่งบ้างไม่เก่งบ้างก็ว่ากันไป แต่การเป็นพรานของนายสน พ่อกับแม่ของเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยสักเท่าไหร่ สนเอ้ย ไปทำงานทำการอย่างอื่นดีไหมลูก
ทำไมอ่ะ ก็ผมชอบแบบนี้ แม่อย่ามาบังคับผมเลย
ก็รายได้มันน้อย มันไม่พอกินไงลูก
ด้วยฐานะทางบ้านของพรานสนที่ยากจน การออกเดินหาของป่าหรือล่าสัตว์จึงเป็นงานประจำของทุกวัน เวลาออกไปก็จะได้บ้างไม่ได้บ้าง พอหาของไม่ได้ รายได้ก็ไม่มีเข้า เงินที่จะใช้จ่ายก็ยิ่งไม่มีไปใหญ่ และความกดดันก็ยิ่งมากขึ้นด้วยเช่นกัน พรานสนก็ยังคิดไม่ออก เขาก็คิดไปคิดมา คิดไปถึงตำนานเกี่ยวกับของมีค่าที่อยู่ในป่าลึก
พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจผมเลย กดดันอยู่ได้ ถ้าหากเราได้ของมีค่ามาก็คงจะดีไม่ใช่น้อย อีกอย่างเราก็เป็นนายพราน การเดินป่าต่อให้ลึกแค่ไหน ก็ไม่ได้น่ากลัว
พรานสนคิดได้ดังนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น พรานสนก็ตระเตรียมตัวเดินทางเข้าป่า โดยที่เขาเตรียมอาหารแห้งไปหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปลาเค็ม ข้าวเหนียว
ผมจะออกไปหาของป่า และค้างแรมสักสามสี่วันนะครับพ่อแม่
ต้องไปนานขนาดนั้นเลยหรือน่ะ
เผื่อจะได้ของป่าราคาหลายบาทมาขายยังไงเล่า
เอาเอา เอากับมัน ปล่อยมันไปเถอะแม่
แล้วพรานสนก็มุ่งหน้าเดินลงจากบ้านไป พรานสนเดินเข้าไปในป่า สายตาของเขาก็สอดส่องระหว่างที่เดินมา เผื่อว่าจะมีของป่าหรือของมีค่าตลอดทาง พรานสนพยายามเดินเข้าไปในป่าลึกให้ไกลที่สุด เพราะจุดหมายของเขาคือทรัพย์สมบัติ หรือข้าวของโบราณที่มีค่า รวมไปถึงสัตว์ที่หายาก ซึ่งจะมีราคาแพง ยิ่งถ้าดวงดีมาก ก็อาจจะทำให้เขานั้นร่ำรวยไปทั้งชาติเลยก็ได้ ตอนนี้พรานสนได้เข้ามาป่าลึกพอสมควร ในเวลาบ่ายนี้ พรานสนจึงได้ใช้มีดตัดไม้ ทำนั่งห้างหลังเล็กๆบนต้นไม้ กะว่าทำให้ดีหน่อย เวลาที่เข้าป่าครั้งหน้า หรือครั้งไหนๆ จะได้มีไว้ใช้พักอาศัย พอกลางคืน พรานสนก็เข้านอน พรานสนนอนหลับบนนั่งห้าง เขาก็คิดอะไรในหัวสมองไปเรื่อยเปื่อย จนเขาเองก็เก็บเอาไปฝัน ในป่าลึกแห่งนี้มีของมีค่ามากมาย แม้กระทั่งหยดน้ำค้างที่ปลายใบไม้หล่นลงมายังเป็นเม็ดเพชรเลย ในความฝันของพรานสนดีอกดีใจยกใหญ่
ข้าจะรวยแล้ว ข้าจะรวยแล้ว
แต่เจ้าจะต้องเอาของมีค่าไป ได้เพียงแต่พองามเท่านั้นนะ เอาไปแค่ต่อชีวิตของเจ้าให้ดีขึ้น มิเช่นนั้น เหตุร้ายจากบันดาลแก่ครอบครัวและตัวเจ้า
ได้ขอรับ ได้
พอเช้ามาตะวันขึ้น พรานสนจึงตื่น แล้วรับรู้ว่าภาพในความทรงจำของเมื่อคืน เป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น
เอ้ย ฝันไปเท่านั้นหรอกหรือ
พอพรานสนจัดการกินข้าวเสร็จ เขาก็ออกเดินทางต่อ พรานสนเดินเข้าไปจนถึงเขตที่น่าจะเป็นป่าลึกมากแล้ว จนเขารู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้น และอากาศที่เย็นสบายตัว พรานสนยังคงเดินต่อ แต่เดินช้ากว่าเดิม เพราะคิดว่าพื้นที่แห่งนี้คือจุดหมายแล้ว สายตาของเขาพยายามมองหาแต่ของมีค่า
ขอให้ข้าได้ของมีค่าไปด้วยเถิด ข้าจะได้สุขสบาย
ไม่นาน พรานสนก็รู้สึกได้ว่ามีแสงสะท้อนอันแสบตาสาดกระทบเข้ามาที่ดวงตาของพรานสน พรานสนขยี้ตา เขาไม่รอช้า เดินอย่างเร่งรีบเข้าไปจุดที่กระจายแสงนั้น พรานสนเอามือกวาดใบไม้ที่พื้นดินที่ทับถมกันอยู่ แต่เขาก็ยังไม่พบของมีค่า
ไหนวะ แสงอะไรแวบๆ มันไปไหนแล้ววะ
แต่เขาก็ยังพยายามหาต่อ จนมือของเขาไปสะดุดเข้ากับกำไลทองคำที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน พรานสนรีบปัดกวาดใบไม้ที่ทับถมโดยรอบ จนปรากฏกองแก้วแหวนเงินทองของมีค่ามากมายเต็มไปหมด พรานสนรีบเอาถุงย่ามที่เตรียมมา เอาใส่ของมีค่าที่อยู่ตรงหน้า มีเท่าไหร่ พรานสนไม่รอช้า เอาไปทั้งหมด พอพื้นที่ตรงนี้ของมีค่าหมดแล้ว เขาก็ยังไม่หยุดที่จะค้นหาต่อ
มันคงต้องมีมากกว่านี้สิ ในป่าลึกแห่งนี้ คงไม่มีใครกล้าเข้ามา
แต่แล้วภาพในความฝันเมื่อคืนก็ผุดขึ้นมา แต่เจ้าจะต้องเอาของมีค่าไป ได้เพียงแต่พองามเท่านั้นนะ เอาไปแค่ต่อชีวิตของเจ้าให้ดีขึ้น มิเช่นนั้น เหตุร้ายจากบันดาลแก่ครอบครัวและตัวเจ้า
ได้ขอรับ ได้ มันก็เป็นแค่ความฝันละน่าข้าจะรวยเป็นเศรษฐีก็คราวนี้แหละ
แล้วพรานสนก็ตระเวนหาของมีค่าต่ออย่างไม่หยุดพัก เพราะคิดว่า
ยังไงซะ ข้าจะต้องเอากลับไปให้มากกว่านี้
ผ่านไปแค่ไม่กี่นาที พรานสนก็มองไปเห็นหีบอะไรบางอย่าง ที่มีเถาวัลย์ปกคลุมอยู่ตรงหน้า พรานสนรีบเข้าไปเอามีดพระที่เขาเตรียมมาด้วย เฉือนเถาวัลย์ออก พอไม่มีเถาวัลย์ปกคลุมแล้ว พรานสนก็มองหาที่เปิดหีบ แต่หีบนี้ดันถูกล็อกไว้ พรานสนจึงเอามีดมางัด มาแงะ หวังจะให้หีบเปิดออก ถึงหีบจะพังเสียหายก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ด้านในมีของมีค่าก็เป็นพอ แต่ทั้งงัดทั้งแงะหีบ ก็ยังไม่สามารถเปิดออกได้ พรานสนจึงเอามีดฟันลงที่กุญแจล็อก แต่ฟันไปหลายรอบ กุญแจก็ยังไม่ยอมที่จะหลุดออก
เอาไป ยกไปทั้งหีบเลย ขอแค่หีบนี้หีบเดียวก็พอ
พรานสนก็ได้ทำการยกหีบขึ้นมา หวังจะแบกกลับไปด้วย แต่หีบนี้ก็หนักมาก แต่ก็คงไม่พ้นแรงกำลังของความโลภนี้ไปได้ พรานสนสามารถแบกหีบนี้ยกขึ้นมาได้ เขาแบกหีบไป ปากก็พร่ำพูดด้วยความดีใจตลอดทาง
ข้าจะรวย ข้าจะรวยแล้ว พ่อแม่ข้าจะได้เลิกบ่นด่าข้าสักที
ระหว่างการเดินไป ความทรงจำของความฝันก็ยังพร่ำมาหลอกหลอนพรานสนอยู่ตลอด แต่เจ้าจะต้องเอาของมีค่าไป ได้เพียงแต่พองามเท่านั้นนะ เอาไปแค่ต่อชีวิตของเจ้าให้ดีขึ้น มิเช่นนั้น เหตุร้ายจากบันดาลแก่ครอบครัวและตัวเจ้า
เอาความคิดบ้าๆออกไปจากข้าที
แล้วพรานสนก็รีบเร่งที่จะเดินกลับบ้าน พรานสนเดินไปได้สักพักใหญ่ๆ ก็ใกล้จะถึงนั่งห้างที่เขาทำไว้ และพรานสนก็ตั้งใจว่าจะหยุดแวะพักที่นี่เอาแรง
อีกนิดเดียวก็จะถึงที่พักแล้ว เฮ้ย
พอพรานสนสะดุดล้ม หีบไม้ที่เขาแบกมาก็ร่วงลง กระแทกพื้นดิน แล้วหีบก็อ้าออก ภายในหีบนั้นบรรจุของมีค่าอยู่มากมาย ตามที่เขาคิดไว้ไม่มีผิด
โอ้โห ของมีค่าอะไรจะเยอะแยะปานนี้
แล้วพรานสนก็รีบลุกขึ้น ไปเก็บของมีค่าที่ตกกระจัดกระจายใส่หีบ แต่พรานสนก็ต้องรู้สึกว่าตัวเขานั้นกำลังเคลื่อนตัวลอยขึ้นอย่างช้าๆ พรานสนก้มมองไปที่พื้นดิน ตอนนี้ขาของเขาลอยอยู่เหนือพื้นดินแล้ว แล้วของมีค่าที่พรานสนถืออยู่ก็ร่วงหล่นลงมา พรานสนก็ตกใจ ถึงแม้จะพยายามบังคับตัวเองให้ลงไปที่พื้นดิน แต่ก็ไม่อาจทำได้ แล้วร่างกายของพรานสนก็เปลี่ยนไปกลายเป็นรูปร่างของสัตว์ปีกในทันที พรานสนพยายามดึงสติ และคิดว่าตนเองนั้นอาจจะฝันไป พรานสนในร่างนกจึงพยายามดิ้น ทำให้ร่างนกพรานสนตกลงสู่พื้น แววตาของนกพรานสนดูเศร้าขึ้นมาทันที
นี่ตัวข้าไม่ได้ฝันไปหรอกหรือ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวข้า หรือว่าข้าโดนเวทมนต์ของเจ้าป่าเจ้าเขาเข้าแล้ว ข้าขอโทษ โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิด
ตอนนี้พรานสนต้องยอมรับในโชคชะตาที่เปลี่ยนไปเข้าแล้ว นกพรานสนบินวนรอบหีบไม้ และถุงย่ามที่เต็มไปด้วยของมีค่า นกพรานสนได้แต่มองเข้าของพวกนี้ ด้วยสายตาละห้อย แล้วเขาก็โบยบินไปเกาะที่นั่งห้าง ที่เขาได้ทำไว้ คืนนี้ เขาตั้งใจจะเกาะหลับนอนที่นี่ พอเช้ามืด ท้องฟ้าเปิด นกพรานสนก็ได้บินมุ่งหน้ากลับบ้าน เขาใช้เวลาไม่นานเท่าเดินเท้า เขาก็ได้บินถึงบ้าน นกพรานสนบินลงมาที่ลานกว้างหน้าบ้าน แล้วบินไปบินมา ไปเกาะตรงโน้น ตรงนี้ จนแม่ของนกพรานสนเดินออกมาจากในบ้าน แล้วยืนมอง นกพรานสนพยายามร้องเรียกแม่
แม่ ข้าเอง แม่จำข้าได้ไหม
เจ้านกตัวนี้ เจ้าช่างดูเชื่องเชียวนะ
แม่ ข้าเอง ข้าลูกของท่านแม่ไง
ถึงแม้นกพรานสนจะแสดงตัวให้แม่ของเขารู้ว่านี่คือตัวเขา แต่แม่ของพรานสนก็ไม่อาจรับรู้ได้ แล้วแม่พรานสนก็เดินลงจากบ้านไป นกพรานสนก็ไม่ได้ไปไหน ยังบินป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวบ้าน เพื่อรอเวลาที่พ่อของเขากลับมา เผื่อว่าอาจจะช่วยอะไรได้บ้าง จนพ่อของนกพรานสนกลับมา นกพรานสนก็บินมาใกล้ๆ คล้ายจะส่งสัญญาณอะไรให้รับรู้
พ่อ ข้าเอง พ่อ ข้าเอง พ่อ ช่วยข้าด้วย ตอนนี้ข้ากลายเป็นนกไปแล้ว
แต่พ่อของนกพรานสนเกิดกลัวมากกว่า เพราะว่านกพรานสนบินมาคล้ายๆกับจะจู่โจม พ่อของพรานสนเองก็คงกลัวอันตราย คิดว่านกจะเข้ามาทำร้าย จึงได้หาไม้ไล่ตี แต่นกพรานสนเองก็หลบทัน แล้วบินจากไปตั้งหลักก่อน ตอนนี้นกพรานสนบินหนีมาตั้งหลัก และวนเวียนอยู่ใกล้ๆบ้าน
นี่เราไม่มีโอกาสจะได้กลับมาเป็นคนแล้วหรือ ข้าต้องกลายเป็นนกไปตลอดชีวิตแล้วนี่
แต่นกพรานสนก็ยังไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา เขายังพาตัวเองบินไปวนเวียนรอบบ้าน และรอจังหวะที่จะได้พบพ่อกับแม่ของเขาอีก และเมื่อเขาเห็นพ่อกับแม่ของเขา เขาก็พยายามบินเข้าไปขอความช่วยเหลือ แต่เนื่องจากว่าไม่มีใครฟังภาษานกพรานสนรู้เรื่อง แล้วต่างก็เข้าใจว่านกตัวนี้คงจะเข้ามาทำร้ายด้วยเหตุผลใดก็ไม่รู้ พ่อของพรานสนจึงเอาปืนออกมาหวังจะปิดชีพนกพรานสน นกพรานสนจึงจำเป็นต้องบินหนี อย่างน้อยๆ เขาก็คงยังไม่อยากที่จะตายจริงๆ
เฮ้อเศร้าใจ แค่ฐานะยากจนที่แสนจะลำบาก มันยังไม่แย่พออีกหรือไง ทำไมข้าจะต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้อีก
นกพรานสนก็ได้แต่ยืนเกาะกิ่งไม้อยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้เพียงเท่านั้น ผ่านไปสองวัน นกพรานสนยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณบ้านของเขา แต่ต้องไม่ให้ใครเห็น บางครั้งเวลาที่พ่อกับแม่ไม่อยู่ นกพรานสนจะบินเข้าไปในบ้าน พอตกกลางคืนก็บินมาเกาะที่หลังคาบ้าน นกพรานสนก็จะได้ยินเสียงพ่อกับแม่บ่นถึงตัวเขาด้วยความเป็นห่วง
ไอ้เจ้าสนมันไปถึงไหนนะ นี่ก็หลายวันแล้ว ทำไมยังไม่รีบกลับมาอีก
นั่นสิ ฉันก็เป็นห่วงมันนะ หรือว่าจะเกิดเหตุร้ายเข้า พรุ่งนี้ต้องไปแจ้งให้ชาวบ้านช่วยกันออกตามหาซะหน่อยแล้ว นกพรานสนที่เกาะอยู่บนหลังคาได้ยินก็ถึงกับรู้ซึ้งถึงความห่วงใยของพ่อกับแม่
โธ่ท่านพ่อท่านแม่ ข้าอยากอยู่กับท่านพ่อท่านแม่เหลือเกิน
ตอนเช้า นกพรานสนที่ยังวนเวียนอยู่บริเวณบ้าน เขาก็เห็นว่าพ่อกับแม่และชาวบ้านได้เดินเข้าไปในป่าเพื่อตามหาเขา จนพลบค่ำทุกคนก็กลับมายังบ้าน พ่อของนกพรานสนดูจะหงุดหงิดเพราะความที่เป็นห่วงพรานสน
มันหายไปไหนของมันวะ เหลือแต่ถุงย่ามและของต่างๆไว้ดูต่างหน้าเนี่ย
ฉันไม่อยากที่จะคิดไม่ดีเลย ระหว่างที่พ่อกับแม่คุยกัน นกพรานสนก็พยายามจะบอกให้พวกเขารับรู้
ข้าอยู่นี่ ข้าอยู่นี่ ก็ข้าเป็นนก
เสียงนกร้องก็ยิ่งทำให้พ่อของพรานสนโมโห จึงเอาปืนมาไล่ยิง
มึงใช่ไหมไอ้นกผีบ้าที่มาเอาลูกกูไป ตาย มึงต้องตาย มึงตายซะ
พ่ออย่า พ่ออย่ายิงข้า
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ นกพรานสนจึงไม่สามารถบินเข้าไปบริเวณบ้านได้อีกแล้ว เพราะยังอยากจะมีชีวิตอยู่ เขาจึงได้โบยบินเข้าไปในป่าตามวิถีชีวิตของนก ด้วยความเศร้า วันเวลาผ่านไปหลายเดือน นกพรานสนใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เพราะไม่สามารถเข้าหาเพื่อนนกได้ แต่นกพรานสนก็ยังไม่หมดความหวัง คิดว่าตอนนี้เขายังอยู่ในช่วงของฝันร้ายอยู่ เขายังคงหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาอาจจะได้ตื่นจากความฝัน แล้วได้กลับไปหาพ่อกับแม่ของเขา หรือนั่นอาจจะเป็นฝันที่สลายไปแล้วก็เป็นได้ นกพรานสนบินเข้าไปทั่ว โดยเฉพาะป่าลึก ไปเกาะที่นั่งห้างที่เขาทำไว้บ้าง บางครั้งเขาก็บินไปตรงที่เขานั้นทิ้งของมีค่าไว้
ไม่น่าเลย ข้าไม่น่าเข้าป่าเพื่อมาหาของมีค่าเลย
แล้วนกพรานสนก็บินเข้าไปในป่าลึกอีก
ประสิทธิส่งฟ้าอากาศมหาภูตลีลาภเล่งออกจากตัวโอมสัตรามหาอาคมบรมพรหมาอุทะอุทิอุทะมะอะอิอะอิเอโอนะมะนะโมนะมิมิตังจิตตังจิตตะชาตาชาติอุทิ
จนเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ นกพรานสนก็บินตามเสียงไป จนเขาไปพบเข้ากับฤาษีที่นั่งสวดมนต์อยู่
เอหิลุกขึ้นเร็วราชารอไทหาสัตราวัจ
นกพรานสน จึงบินเข้าไปฟังเสียงสวดมนต์ด้วย
ปา
ท่านฤาษีจึงมองมาที่นกพรานสนก็รู้ได้ทันที ท่านจึงพูดคุยกับนกพรานสน
เป็นอย่างไรบ้างล่ะเจ้า
นี่ท่านรู้หรือ
รู้สิ เรื่องแค่นี้เอง
ท่านโปรดช่วยข้าด้วยเถิด
ก่อนที่เจ้าจะให้ข้าช่วย เจ้ารู้หรือไม่ ว่าเจ้านั้นทำอะไรผิดมาเล่า ช่วยไต่ตองให้ดี
ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา เขาลงโทษข้า ที่ข้าเอาของมีค่าออกไปจากป่า
ถูกต้อง แต่มันก็ไม่ได้ถูกไปทั้งหมดหรอก ของมีค่าน่ะ เจ้าเอาออกไปได้ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด เจ้าลองไตร่ตรองให้ดี ว่าเจ้าได้ยินเสียงอะไรบ้าง ก่อนที่ร่างกายของเจ้านั้นจะเปลี่ยนไป
นกพรานสนจึงได้คิดทบทวนว่าในตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ข้าฝัน ข้า ข้าฝัน
แต่แล้วภาพในความฝันเมื่อคืนนั้นก็ผุดขึ้นมา แต่เจ้าจะต้องเอาของมีค่าไป ได้เพียงแต่พองามเท่านั้นนะ เอาไปแค่ต่อชีวิตของเจ้าให้ดีขึ้น มิเช่นนั้น เหตุร้ายจากบันดาลแก่ครอบครัวและตัวเจ้า
ได้ขอรับ ได้
แล้วเจ้าก็รับคำใช่ไหม ความโลภของเจ้ามันสั่งให้เจ้าทำผิดคำพูด ฉะนั้นคนที่โลภต้องโดนลงโทษซะ ต้องโดนสาปใช่ไหม
ใช่ขอรับ
ความจริงเจ้าสามารถเอาของมีค่าออกไปได้นะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เขาอนุญาตให้เจ้าเอาไปเพียงได้เพียงพอสร้างเนื้อสร้างตัว แต่เจ้าก็ไม่ยอมหยุด ด้วยเหตุนี้วันนี้เจ้าจึงต้องกลายมาเป็นแบบนี้
แล้วข้ายังจะมีโอกาสกลับไปเป็นคนเหมือนเดิมได้ไหมท่าน
เออได้สิ
ท่าน ท่านไม่ได้หลอกข้าใช่ไหม ข้าต้องทำอย่างไรบ้าง
ถึงเวลาเจ้าจะรู้เองแล้ว
เมื่อนกพรานสนได้ยินที่ฤาษีท่านบอกอย่างนั้น นกพรานสนก็ไม่ยอมบินไปไหนไกลอีกเลย เขาเฝ้ารอเวลาที่ท่านฤาษีจะบอกหนทางที่จะทำให้เขาไปเป็นคนได้ดังเดิม และในช่วงนี้ นกพรานสนก็เข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมกับฤาษีอยู่เสมอๆ จนผ่านไปร่วมสองเดือนเต็มๆที่นกพรานสนได้พักอาศัยอยู่กับท่านฤาษี
วันนี้ก็น่าจะถึงเวลาที่สมควรแล้วที่เจ้าจะไปล้างคำสาปล้างความโลภออกไปจากตัวเจ้า เจ้าต้องบินข้ามไปยังภูเขาลูกนู้น ซึ่งที่นั่นมีสระทิพย์อยู่ ระยะเวลาที่เจ้าอยู่ที่นี่รักษาศีล ผลบุญก็น่าจะช่วยให้เจ้าล้างคำสาปได้ แต่ถ้าเจ้าลงสระทิพย์แล้วไม่เห็นผลอะไรเลย ก็จนหนทางแล้วละ เจ้าต้องยอมรับโชคชะตากรรมนะ
ขอรับ ข้าคงเลือกอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วนกพรานสนก็ขอลาท่านฤาษีแล้วรีบบินไปตามคำบอก นกพรานสนใช้เวลาบินไปไม่นานเท่าไหร่ก็ถึงสระทิพย์ สระทิพย์เป็นสระที่สวยงามมาก รอบๆสระมีดอกบัวหลวงเต็มไปหมด นกพรานสนยังแอบตะลึงในความงดงาม
ถ้าไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้กับข้า ข้าคงไม่มีทางได้เห็นสระทิพย์แห่งนี้เป็นแน่
หลังจากนั้นนกพรานสนก็เตรียมที่จะบินลงไปในสระทิพย์นี้เพื่อล้างคำสาป แต่เขาก็ยังมีความลังเลและกลัวว่า ถ้าเขานั้นไม่สามารถกลับไปเป็นคนได้ นกพรานสนจึงบินลงมายืนที่โขดหินใกล้ๆกับสระทิพย์ แล้วตั้งสติตั้งใจอย่างแน่วแน่อีกครั้ง
ขอให้ข้าได้กลับไปเป็นคนดังเดิมด้วยเถิด แล้วข้าจะเป็นคนดี ไม่ละโมบ ไม่อยากได้ของผู้อื่น ข้าจะตั้งใจทำมาหากินด้วยสองมือของข้า ขอให้ผลบุญจงดลบันดาลให้แก่ตัวข้าเถิดนะ โอมเพียง
แล้วนกพรานสนก็บินสูงขึ้น แล้วบินโฉบลงไปที่สระทิพย์ นกพรานสนบินลงไปในความลึกระดับหนึ่ง เขาก็ระลึกถึงพ่อกับแม่ของเขาไปด้วย และปล่อยจิตทุกอย่างให้เบาสบายที่สุด ไม่นาน นกพรานสนก็รู้สึกว่าร่างของสัตว์ปีกในตอนนี้เหมือนกำลังจะแตกสลาย แล้วความปรารถนาของพรานสนก็เป็นจริงดังที่หวัง ตอนนี้เขาได้กลับมาเป็นคนดังเดิม พรานสนว่ายน้ำรอบสระทิพย์ด้วยความดีใจ หลังจากนั้นเขาก็เดินขึ้นจากสระทิพย์ แล้วใช้วิชาพรานมองดูพระอาทิตย์เพื่อคำนวณทิศทางเดินกลับบ้าน พรานสนเดินออกจากสระทิพย์ ลงจากภูเขาด้วยใจตั้งมั่น ตลอดเส้นทางที่พรานสนเดินมา มีแต่ธรรมชาติที่สวยงาม บางจุดก็มีทองคำฝังดินอยู่ให้เห็น แต่พรานสนก็ได้แต่มองและยิ้ม แล้วเขาก็เดินผ่านสิ่งเหล่านี้ไป โดยไม่ลังเล พรานสนใช้เวลาเดินออกจากป่าลึกเป็นเวลาสี่วัน จนมาถึงที่บ้านของเขา
พ่อแม่ข้ากลับมาแล้ว
เมื่อพ่อกับแม่ของพรานสนได้ยินเสียงลูก ก็รีบวิ่งลงมาจากบ้าน มาดูแล้วเข้ามาโอบกอดพรานสนผู้เป็นลูก หายไปไหนมาละลูก พ่อกับแม่ตามหากันแทบแย่
เออข้าไปรักษาศีลมา เผอิญข้าไปบวชมานะ
ไม่น่าทำแบบนี้เลย คนอื่นเขาเป็นห่วงนะ
ข้าขอโทษแต่ตอนนี้ข้ากลับมาแล้ว พ่อแม่สบายใจได้แล้ว ข้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ พรานสนก็เปลี่ยนไปเลย เขาเปลี่ยนอาชีพจากนายพรานไปเป็นช่างและรับจ้างทั่วไป ตอนนี้เขาไม่เกี่ยงงานแล้ว ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ หาเงินได้มาอย่างสุจริต แล้วใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างเรียบง่าย อาจจะไม่ร่ำรวยมาก แต่ก็พอมีพอกิน